จังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีค่ะ ร่วมจัดการประกวดมิสสงกรานต์สองแผ่นดิน ตากเมียวดี สองพันสิบหก เปิดแคทวอล์กบนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา ประชันโฉมสาวงามสองฝั่งเมยค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายหลิวโกอูผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี เป็นประธานร่วมกันเปิดการประกวดมิสสงกรานต์สองแผ่นดิน ตากเมียวดี สองพันสิบหก บนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการของทั้งสองฝั่ง ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิดสำหรับการจัดงานดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการสร้างมิติใหม่ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี พร้อมทั้งสานสัมพันธ์อันดีระหว่างเมืองพี่เมืองน้อง Sister City ตากเมียวดี ทั้งในด้านประเพณีศิลปะวัฒนธรรมที่มีความคล้ายคลึงกัน ดังนั้นจึงร่วมกันจัดกิจกรรมประกวดสาวงามมิสสงกรานต์สองแผ่นดินตากเมียวดี สองพันสิบหกซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานสงกรานต์จังหวัดตากและจังหวัดเมียวดี โดยมีกิจกรรมเปิดตัวสาวงามที่เป็นตัวแทนของเก้าอำเภอของจังหวัดตากและสาวงามจากการสมัครคัดเลือกมิสตาก Popular Vote สองพันสิบหก และนางงามสงกรานต์จากจังหวัดเมียวดีอีกหกคน ซึ่งได้เดินอวดโฉมให้กรรมการได้ตัดสินในรอบแรกบนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาซึ่งบรรยากาศในการประกวดมีประชาชนทั้งสองฝั่งมาร่วมเชียร์และให้กำลังใจ ผู้เข้าร่วมประกวดกันอย่างหนาแน่น อย่างไรก็ตามการประกวดมิสสงกรานต์สองแผ่นดินตากเมียวดี สองพันสิบหก จะจัดการประกวดขึ้นอีกรอบหนึ่ง เป็นรอบตัดสินในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการประกวดสาวงามราชสีห์ผู้สง่างาม และทายาทราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินของแต่ละอำเภออีกด้วย
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่คือการเปิดตัวการประกวดมิสสงกรานต์สองแผ่นดินจากเมียวดีค่ะ
โอได้ไหมพี่โอเจ็ดสิบดีใช่ไหม ร้องสดเลย ร้องสด นู่นอยู่ข้างหลังนั่นนะ ร้องสดเล่นสด ร้องสดเล่นสด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าสองก็จะได้จบกับร้องแล้วกันนะ มันเป็นการแสดงมาเป็นยัง
မြင့်ပေါ်သို့တက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်
แล้วก็ตามมาด้วยสาว
รองเท้าหรือเปล่า
ไม่เขาจะสวยสูงสมส่วนอย่างนี้แล้วนะคะ สาวงามของเราไม่
အခုဆိုလို့ ရှိရင်မြန်မာနိုင်ငံဘက်ခြမ်းကအလှမယ်ညိုမြတ်ရှု ရင်ဖြစ်ပါတယ်
ค่ะ นะหลายคนจะจับกล้องนะคะ เพื่อที่จะบันทึกภาพ เพราะไม่อยากจะให้พลาดความสวยงามแบบนี้ และก็นั่นเป็น หมายเลขแปดนะคะจากอำเภอท่าสองยางค่ะ คนดูอย่ามัวตะลึงอยากให้ปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
ဝေလွင်ပဲဖြစ်ပါတယ်မမင်းဝေလွင်ဖြစ်ပါတယ်
หมายเลขหกจากเมียวดีค่ะ
မြ ဝတီမြို့ကဖြစ်ပါတယ်
และหมายเลขสาวงามจากเมียวดีค่ะ
ကဲပါထိုင်းနိုင်ငံဘက်ခြမ်းအလှမယ်ဆယ့်နှစ်ဦးနဲ့မြန်မာနိုင်ငံဘက်ခြမ်းကအလှမယ်ခြောက်ဦးဖြစ်ပါတယ်အခုစင်မြင့်ပေါ်သို့ကြွားရောက်နေပြီဖြစ်ပါတယ်
ขอเสียงปรบมือดังๆตอนนี้อยากให้สาวงามนะคะ ขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึง
ဟုတ်ကဲ့ အခုအလှမယ် တွေကိုနော်အရှိအရှိတိုးပေးကြပါ လို့
ขยับขึ้นมา ค่ะ และเดี๋ยวเราสักครู่เราจะให้หันหลังนะคะโชว์เขาเรียกว่าโชว์ความสวยความงามอีกด้านหนึ่งนะคะตอนนี้ให้ชัดเจนใกล้สื่อมวลชนนิดนึงค่ะ
ဟုတ်ကဲ့အခု
ทั้งสองฝ่ายนะคะรวมไปถึงแขก วี ไอ พี ทุกท่านนะคะก็คงจะให้คะแนนในใจนะคะว่าคนไหนที่รู้สึกจะสำหรับสื่อมวลชนนะคะรวมไปถึงพี่เลี้ยงรวมไปถึง ผู้ที่กันค่ะ
ဟုတ်ကဲ့အခုဆိုလို့ရှိရင်နော်အားလုံးဓာတ်ပုံရိုက်ခွင့်ပေးပါတယ်နော်
ติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
ဟုတ်ကဲ့အခုတင်တို့တွေ့နေရတဲ့ဒီအလှမယ်တွေကနော်ဒီနေ့မှာအမတ်ကိုတဝက်ပဲပေးအောင်မှာဖြစ်တယ်နော်အမတ်တစ်ကြော့ပဲရင်ပေးမယ်ပြီးနောက်တစ်ကြော့ကို
คนเยอะแยะมากมายกรรมการมองไม่เห็นจริงๆเชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ အခုဆိုလို့ရှိရင်နော်ဒိုင်နီကြီးတွေတော့အာဒီအလှမယ်တွေကိုကောင်းမွန်စွာ။